วันที่ สิบเก้า กันยายน หกสิบหก แกนนำพรรคก้าวไกลเปิดเผยถึงสาเหตุการโต้คารมกันไปมาระหว่างพรรคเพื่อไทยและพรรคก้าวไกลกรณีที่พรรคก้าวไกลอาจตัดสินใจให้นายปฏิพัฒน์สันติพาดาหรือหมออ๋องสสพิษณุโลกพรรคก้าวไกลและรองประธานสภาคนที่หนึ่งย้ายไปอยู่พรรคการเมืองอื่นเพื่อจะได้ไม่ขัดเงื่อนไขคุณสมบัติรองประธานสภาและคุณสมบัติผู้นำฝ่ายค้านตามรัฐธรรมนูญมาตรา หนึ่งร้อยหก นั้นว่าการที่พรรคเพื่อไทยออกมาโวยวายทั้งเรื่องข้อกฎหมายหรือเรื่องการกระทำที่ไม่ถูกต้องตามมารยาทโดยมีความพยายามกดดันให้นายปฏิพัฒน์ลาออกจากตำแหน่งรองประธานสภาคนที่หนึ่งนั้นเนื่องจากทราบว่าใครบางคนมีจุดประสงค์ทางการเมืองที่มีการพูดกันหนาหูในสภาถึงความพยายามผลักดันนายสุชาติตันเจริญสสบัญชีรายชื่อพรรคเพื่อไทยในฐานะอดีตรองประธานสภาขึ้นมาเป็นประธานสภาแทนนายวันมูหะมัดนอมทาประธานสภาคนปัจจุบันจากนั้นอาจจะเอาคนของพรรคประชาชาติมาเป็นรองประธานสภาคนที่หนึ่งแทนนายปฏิพัฒน์ อย่างไรก็ตามเมื่อพรรคก้าวไกลตัดสินใจเดินหน้าชัดเจนจะเอาตำแหน่งผู้นำฝ่ายค้านจึงมีความพยายามกดดันนายปฏิพัฒน์ลาออกเพื่อให้ตำแหน่งรองประธานสภาคนที่หนึ่งว่างลงซึ่งอาจจะได้ส่งคนของตัวเองมาแทนที่ได้ขึ้นอยู่กับแผนว่าจะส่งขึ้นมาเป็นประธานสภาหรือตำแหน่งรองประธานสภาเป็นกระบวนการที่ต้องจับตาการเจรจากันภายในฟากรัฐบาลสรุปคือมีความพยายามที่จะดันใครบางคนซึ่งตอนแรกต้องการตำแหน่งประธานสภาแต่เนื่องจากว่าผลักดันไม่สำเร็จในตอนนั้นนะตอนนี้เลยมีความพยายามทำทุกวิถีทางเพื่อกดดันนายปฏิพัฒน์ถ้าไล่เรียงไทม์ไลน์ดีๆก่อนที่จะมีประเด็นในเรื่องว่านายปฏิพัฒน์จะย้ายหรือไม่ย้ายพรรคก็มีความพยายามในการกดดันมาบ้างแล้วแกนนำพรรคก้าวไกลระบุแกนนำพรรคก้าวไกลเปิดเผยอีกว่าเหตุผลหนึ่งที่พรรคก้าวไกลอาจตัดสินใจไม่ให้นายปฏิพัฒน์ลาออกจากตำแหน่งรองประธานสภาคนที่หนึ่งก็เพื่อจะขวางแผนนี้ของพรรครัฐบาลแต่เพราะสมัยก่อนไม่เคยมีการกำหนดว่ารองประธานสภาจะต้องเป็นฝ่ายรัฐบาลเท่านั้นเหมือนในยุคนี้ดังนั้นทางออกของพรรคก้าวไกลเรื่องตำแหน่งรองประธานสภาและผู้นำฝ่ายค้านที่จะต้องเกิดขึ้นในเร็วๆนี้คือจะต้องทำตามกฎหมายที่บังคับใช้อยู่แม้พรรคก้าวไกลจะไม่เห็นด้วยกับวิธีการนี้ผู้สื่อข่าวรายงานว่าสำหรับรัฐธรรมนูญมาตรา หนึ่งร้อยหก ระบุว่าตำแหน่งผู้นำฝ่ายค้านจะต้องเป็นสส ซึ่งเป็นหัวหน้าพรรคการเมืองที่มีจำนวนสสมากที่สุดและสมาชิกไม่ได้ดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีประธานสภาและรองประธานสภา